หน่วยทหารม้าส่งทางอากาศ คือหน่วยทหารม้าที่ถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่การรบโดยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ ถือเป็นหน่วยรบที่ทรงอานุภาพที่สุดหน่วยหนึ่ง วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของหน่วยทหารม้าส่งทางอากาศกันครับ สงครามเวียดนามเป็นสงครามที่มีการใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์หรือที่เรียกกันว่าเครื่องบินปีกหมุนกันอย่างกว้างขวาง แม้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จะมีการใช้ในการรบมาบ้างแล้วในสงครามเกาหลีและสงครามในแอลจีเรีย สำหรับแนวความคิดในการใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพสหรัฐอเมริกาในการขนส่งลำเลียงกำลังพลเข้าสู่เป้าหมาย เกิดขึ้นในช่วงระหว่างสงครามเกาหลี ระหว่างปีค.ศ. 1950 ถึง 1953 โดยมีแนวความคิดอย่างชัดเจนในเดือนสิงหาคม ค.ศ. 1952 ที่ระบุว่าการส่งกำลังพลเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายโดยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นั้นมีความปลอดภัยมากกว่าการกระโดดร่มลงสู่เป้าหมายในพื้นที่จากระยะความสูง 1,250 ฟุต ดังนั้นสหรัฐอเมริกาจึงได้จัดตั้งกองพันเครื่องบินปีกหมุนขึ้น โดยประกอบด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จำนวน 12 ลำ ที่จะใช้ในการลำเลียงทหารราบเข้าสู่พื้นที่การรบที่มีภูมิประเทศทุรกันดารและไม่สามารถเข้าถึงได้โดยทางรถยนต์ อย่างไรก็ตามเทคโนโลยีในการขนส่งด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ในสมัยนั้นยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลมากนัก เนื่องจากเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มีกำลังเครื่องยนต์ไม่เพียงพอที่จะรับน้ำหนักในการขนส่งกำลังพลตามที่ต้องการได้ ขั้นตอนในการจัดตั้งกองพันทหารม้าอากาศของกองทัพบกสหรัฐจึงเป็นไปอย่างเชื่องช้าอันเนื่องมาจากข้อขัดข้องทางเทคโนโลยี จนกระทั่งในช่วงต้นปีค.ศ. 1962 สงครามเวียดนามเริ่มก่อเค้าขึ้น แนวความคิดจึงเกิดขึ้นอีกครั้ง โดยนายโรเบิร์ตแมคนามารา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกา ผู้ซึ่งต้องการให้จัดตั้งกองกำลังเคลื่อนที่ทางอากาศ หรือ Air Mobility เพื่อขนส่งทหารเป็นกลุ่มก้อนเข้าสู่พื้นที่การรบโดยทางอากาศ แต่ต้องไม่ใช่การกระโดดร่ม ซึ่งมีความเสี่ยงสูง จึงได้มีการกำหนดแผนการใช้กองพลส่งทางอากาศที่ 101 และกองพลน้อยส่งทางอากาศที่ 173 เป็นหน่วยหลัก เป็นที่น่าสังเกตว่าในสงครามเวียดนามนั้น กองทัพสหรัฐอเมริกา มักจะใช้การลำเลียงกำลังพลด้วยเครื่องบินปีกหมุน หรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เป็นหลัก ทั้งนี้เนื่องจากสภาพเส้นทาง ตลอดจนถนนหนทาง ภูเขาและภูมิประเทศที่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางด้วยยานยนต์ภาคพื้นดิน รวมไปถึงการซุ่มโจมตีของกองกำลังเวียดนามเหนือและเวียดกง ทำให้กองทัพสหรัฐหันมาใช้การลำเลียงพลด้วยเฮลิคอปเตอร์เป็นหลัก ดังนั้นจึงเห็นได้ว่าเฮลิคอปเตอร์มีบทบาทอย่างมากในการเคลื่อนพลของหน่วยทหารราบหรือหน่วยทหารม้าเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายอย่างรวดเร็ว อีกทั้งเฮลิคอปเตอร์ยังทำการสนับสนุนในภารกิจการถอนตัว การขนย้ายผู้บาดเจ็บ การลำเลียงอาวุธ การเป็นฐานยิงลอยฟ้า สนับสนุนทหารภาคพื้นดิน จะเห็นได้ว่า สงครามเวียดนามทำให้เครื่องบินปีกหมุนหรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มีบทบาทอย่างมาก โดยในช่วงแรกนั้นกำหนดให้ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์เป็นพาหนะในการลำเลียงกำลังพลเข้าสู่พื้นที่เป้าหมาย แต่ต่อมากองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ ได้หันมาใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ในทุกรูปแบบ ทั้งการโจมตีทางอากาศด้วยการติดอาวุธ ยิงสนับสนุนนานาชนิด บนเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ในลักษณะ gunship หรือเรือปืน ตลอดจนใช้ในการขนส่งกำลังทหาร การขนส่งยุทโธปกรณ์เช่น ปืนใหญ่ รถยนต์ ยานพาหนะต่างๆ และใช้ในภารกิจลาดตระเวนหาข่าว ซึ่งการปฏิบัติการดังกล่าว ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า ส่งผลให้ขีดความสามารถของกองทัพสหรัฐในการทำลายล้างมีสูงมาก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ฝ่ายเวียดกงและเวียดนามเหนือยังคงสงวนท่าทีในการตอบโต้ในช่วงแรกๆ ในวันที่ 28 กรกฎาคม คศ 1965 ประธานาธิบดีลินดอน บีจอห์นสัน ได้สั่งการให้กองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ ซึ่งเพิ่งจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการไม่ถึง 1 เดือนที่ผ่านมา นำกำลังพลจากกองพลจู่โจมทางอากาศที่ 11 และกองพลทหารราบที่ 2 มาสนธิกำลังกัน กองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ มีผู้บัญชาการกองพลคือพลตรีเฮอร์รี่ W.O. คินนาร์ด ผู้ซึ่งมีความกระตือรือร้นอย่างมาก ที่จะนำหน่วยรบของเขาเข้าปฏิบัติภารกิจในเวียดนาม กองพลนี้มีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์มากกว่า 400 ลำ ประกอบไปด้วยเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ UH-1 Huey ซึ่งถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของสงครามเวียดนาม ทำหน้าที่ทั้งการลำเลียงกำลังพล และการเป็นฐานบินลอยฟ้าโจมตีภาคพื้นดิน มีขีดความสามารถบรรทุกกำลังพลได้ 6-8 นาย นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ขนส่งลำเลียงพลขนาดกลางแบบ Boeing CH-47 Chinook ซึ่งมีการใช้อย่างแพร่หลายในสงครามเวียดนามอีกแบบหนึ่ง มีน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 33,000 กิโลกรัม นอกจากนี้ยังมีเฮลิคอปเตอร์แบบ CH-54 Flying Crane ซึ่งใช้ในภารกิจขนส่งยุทโธปกรณ์ขนาดหนัก รวมไปถึงเฮลิคอปเตอร์แบบ AH-1 Cobra ที่มีความเร็วสูงสุด 219 ไมล์ต่อชั่วโมง และเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ตรวจการขนาดเบาแบบ OH-6A ที่มีบทบาทสำคัญทั้งการตรวจการและการโจมตีภาคพื้นดิน ในช่วงแรกนั้นพลเอกวิลเลียม เวสต์มอร์แลนด์ ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาในเวียดนามใต้ ได้สั่งการให้แบ่งแยกหน่วยของกองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ ซึ่งประกอบด้วยกองพลน้อยจำนวน 3 กองพลน้อย แบ่งออกเป็น 3 ส่วน แล้วให้กองพลน้อยทั้งหมดกระจายอยู่ในภูมิประเทศต่างๆ ทั่วเวียดนามใต้ แต่พลตรีคินนาดผู้บัญชาการกองพลโต้แย้งว่าหน่วยทหารของเขาจำเป็นที่จะต้องอยู่รวมกันหรืออย่างน้อยจะต้องอยู่ในพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันเพื่อดำรงไว้ซึ่งขีดความสามารถในการส่งทางอากาศด้วยเฮลิคอปเตอร์ดังนั้นพลเอกวิลเลียมเวสต์มอร์แลนด์จึงได้สั่งการให้กองพลดังกล่าวเข้าประจำที่มั่นอยู่ที่เมืองอานแค ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของเวียดนามใต้ โดยมีการก่อสร้างสนามบินเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่เพื่อรองรับเครื่องบินจำนวนมาก ต่อมาทหารอเมริกันเรียกสนามบินแห่งนี้ว่า Golf Course การก่อสร้างสนามบินเฮลิคอปเตอร์เสร็จสิ้นลงในปลายเดือนสิงหาคม ค.ศ. 1965 และเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ชุดแรกก็เดินทางมาถึงสนามบินดังกล่าวในวันที่ 14 กันยายนของปีเดียวกัน สำหรับ AOR หรือ Area of Responsibility ของกองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศนั้นอยู่ทางตอนกลางของเวียดนามใต้ซึ่งได้รับการจับตามองว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเคลื่อนไหวของหน่วยเวียดกงหรือแม้กระทั่งหน่วยทหารหลักของเวียดนามเหนือที่แทรกซึมผ่านเส้นทางโฮจิมินห์ในลาวและกัมพูชาเข้ามาสู่พื้นที่ดังกล่าว พันโทเบิร์ตโค อดีตผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งในกองพลทหารม้าส่งทางอากาศที่ปฏิบัติภารกิจในเวียดนามได้กล่าวถึงการประสานความร่วมมือระหว่างทหารม้าและนักบินเฮลิคอปเตอร์ว่า พวกเขาจะแบ่งเครื่องบินปีกหมุนเหล่านี้ให้เป็นทีม โดยมีทีมลาดตระเวนล่วงหน้าซึ่งส่วนใหญ่จะใช้เฮลิคอปเตอร์แบบ OH-6 ซึ่งจะมีชื่อทีมว่าทีมสีขาว เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีโดยใช้เฮลิคอปเตอร์แบบ AH-1 Cobra จะได้รับนามเรียกขานว่าทีมสีแดง และทีมสีชมพูจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้ในการขนส่งกำลังทหารส่วนใหญ่เป็นเฮลิคอปเตอร์แบบ UH-1 Huey อุปสรรคประการแรกของหน่วยรบทหารม้าส่งทางอากาศก็คือแนวความคิดเรื่องทหารม้าส่งทางอากาศนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหม่ของสหรัฐอเมริกาและกำลังพลแทบทุกนายทุกคนมีความเข้าใจแตกต่างกันเกี่ยวกับภารกิจของทหารม้าส่งทางอากาศ ทั้งทหารราบทหารม้าและนักบิน ดังนั้นการฝึกร่วมจึงมีความจำเป็นอย่างมากเพื่อให้การปฏิบัติภารกิจบรรลุผลสำเร็จและมีความเข้าใจที่ตรงกันตลอดจนมีความสูญเสียน้อยที่สุด หน่วยทหารม้าส่งทางอากาศจะต้องประสานงานกันอย่างใกล้ชิดระหว่างเฮลิคอปเตอร์และผู้บังคับหน่วยทหารม้า โดยมีนายทหารยุทธการของกรมหรือกองพลทำหน้าที่ในการบรรยายสรุปร่วมกันก่อนออกปฏิบัติภารกิจ ทั้งนี้เพราะเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์จะไม่ได้มีบทบาทในการสนับสนุนหน่วยเหมือนกับการรบทั่วไป หากแต่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากตลอดการรบมิใช่การบินมาส่งกำลังพลลงสู่พื้นแล้วก็บินกลับไปแต่จะต้องเป็นส่วนหนึ่งที่หลอมรวมการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียวกับทหารม้าภาคพื้นดินตลอดทั้งการสู้รบ ยุทธวิธีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของกองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ ก็คือแต่ละหน่วย เช่น กรมทหารม้าที่ 1 สังกัดกองพลน้อยที่ 1 กองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ จะใช้ยุทธวิธีการลาดตระเวนด้วยเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งเป็นการใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ UH-1 Huey ลำเลียงทหารราบทำการลาดตระเวนทางอากาศ หรือที่เรียกกันว่าหมวดปืนเล็กยาวทางอากาศ ซึ่งหากชุดลาดตระเวนตรวจพบข้าศึกเมื่อใด ก็จะทำการโจมตี โดยสนธิกำลังจากการโจมตีทางอากาศและการโจมตีของทหารม้า ที่เฮลิคอปเตอร์ของพวกเขาจะล่อนลงสู่พื้น เพื่อส่งทหารม้าเข้ากวาดล้างข้าศึกพร้อมๆกัน กรมทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศนี้ จะประกอบด้วยส่วนกำลังรบหลักคือ กองพันปืนเล็กยาวทางอากาศจำนวน 3 กองพัน ซึ่งจะแบ่งย่อยลงเป็นกองร้อย และหมวดปืนเล็กยาวทางอากาศ ดังที่กล่าวมาข้างต้น ทางนี้การปฏิบัติดังกล่าวจะได้รับการสนับสนุนด้วยปืนใหญ่จากฐานยิงปืนใหญ่บริเวณใกล้เคียง และเฮลิคอปเตอร์ gunship ที่พร้อมจะทำการโจมตีที่หมายด้วยจรวดหลายลำกล้องและปืนกลหนัก ในช่วงแรกคือในปีค.ศ. 1965 นั้น การลาดตระเวนทางเฮลิคอปเตอร์ของฝ่ายอเมริกันประสบความสำเร็จอย่างมาก สามารถตรวจพบกำลังข้าศึก เช่น ในวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 1965 เวลา 7:20 น.หน่วยลาดตระเวนของทหารม้าส่งทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ตรวจพบข้าศึกในพื้นที่เมืองเปลแมร์ทางตอนกลางของเวียดนามใต้ จึงได้แจ้งกลับไปยังหน่วย พร้อมกับได้เข้าโจมตี ปรากฏว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นโรงพยาบาลสนามของกองทัพเวียดนามเหนือที่ซุ่มซ่อนตัวอยู่ ในเวลา 8:08 น.การโจมตีใช้เวลาเพียง 30 นาที ทหารเวียดนามเหนือจำนวน 15 นายก็ถูกสังหาร อีก 43 นายถูกจับได้ พร้อมกับเอกสารและอุปกรณ์ด้านการแพทย์ การรบในครั้งนี้ยืดเยื้อต่อไปเมื่อฝ่ายเวียดนามเหนือต่อสู้อย่างหัวชนฝา แต่ในที่สุดก็ต้องล่าถอยไป ทหารอเมริกันสามารถตรวจพบศพข้าศึกเป็นจำนวน 99 ศพ ในขณะที่อเมริกันเสียชีวิต 11 ศพ หากประเมินสถานการณ์ตามการนับจำนวนศพแล้ว การรบในครั้งนี้สหรัฐอเมริกาถือเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้อย่างเด็ดขาด ต่อมาในวันที่ 9 พฤศจิกายนปีเดียวกัน ทหารม้าส่งทางอากาศสังกัดกองพลน้อยที่ 1 ของกองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ พร้อมด้วยกองพลน้อยที่ 3 ซึ่งมีฉายาว่าแกรี่โอเว่น ได้เข้าโจมตีฐานที่มั่นของฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่หุบเขาไอดรัง โดยกำลังพลที่เคลื่อนที่เข้าโจมตีข้าศึก ด้วยการลำเลียงพลของเฮลิคอปเตอร์นั้น ก็คือกองพันที่ 1 สังกัดกรมทหารม้าที่ 7 ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพันโทฮาโรจีมัว และต้องเผชิญหน้ากับกองพันทหารเวียดนามเหนือที่ 1 กองพันทหารเวียดนามเหนือที่ 3 สังกัดกรมทหารเวียดนามเหนือที่ 33 และกองพันทหารราบที่ 7 8 และ 9 ของกรมทหารเวียดนามเหนือที่ 66 กำลังพลของทั้งสองฝ่ายได้ทำการรบอย่างห้าวหาญ วีรกรรมครั้งนี้ได้มีการนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง We Were Soldiers อันโด่งดังนั่นเอง ต่อมาเมื่อประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันมีนโยบายในการถอนทหารสหรัฐออกจากเวียดนามใต้ กองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศก็เริ่มถอนกำลังออกจากเวียดนามใต้ในเดือนมกราคมปี 1971 และกำลังพลชุดสุดท้ายของหน่วยก็เดินทางออกจากเวียดนามใต้ในต้นปี 1973 เพื่อกลับไปยังที่ตั้งปกติที่ฟอร์ตฮูดมลรัฐเท็กซัสในประเทศสหรัฐอเมริกา นอกจากนี้หน่วยทหารม้าส่งทางอากาศของสหรัฐยังได้ถูกใช้ในการปฏิบัติภารกิจต่อมาอีกหลายสมรภูมิ เช่นในยุทธการสันติภาพแห่งอิรักในประเทศอิรัก กองพลน้อยทหารม้าส่งทางอากาศที่ 1 สังกัดกองพลทหารม้าที่ 1 ส่งทางอากาศ ได้จัดส่งกำลังพลเข้าปฏิบัติภารกิจประกอบด้วย กองพันที่ 1 กองพันที่ 2 กองพันที่ 3 และกองพันที่ 4 ของกรมอากาศยานที่ 227 กองพันสนับสนุนทางอากาศยานที่ 615 โดยหน่วยดังกล่าวมีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายทาจิในอิรัก โดยเฉพาะกองพันที่ 1 ของกรมอากาศยานที่ 227 นั้น ได้เข้าสู่พื้นที่การรบในเดือนมีนาคมปี 2003 และถือเป็นหน่วยแรกที่ได้ใช้เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีแบบอาปาเช่ลองโบในการปฏิบัติภารกิจในอิรัก โดยปฏิบัติการรบในช่วงวันที่ 24 มีนาคมปี 2003 เผชิญหน้ากับกองพลเมดินาของกองกำลังรีพับลิกันการ์ดของอดีตประธานาธิบดีซัดดัมฮุสเซน บริเวณเมืองคาบาลาและอัลไฮลาทางตอนใต้ของกรุงแบกแดด ต่อมาในปี 2004 กองพลน้อยทหารม้าส่งทางอากาศที่ 1 ดังกล่าว ได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังเฉพาะกิจแบกแดดทำการรบในกรุงแบกแดด และเมืองฟาลูจา เมืองนาจาฟ คาบาลา และบาลาด เครื่องบินของพวกเขาทำการบินมากกว่า 70,000 ชั่วโมง และเป็นหน่วยบินกองทัพบกหน่วยแรกที่ได้รับเหรียญ Silver Star และเหรียญ Distinguished Service Cross ต่อมาในปี 2006 กองพลน้อยดังกล่าวเคลื่อนกำลังจากเมืองแบกแดดไปสู่เมืองทาจิ และในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2007 ก็ได้เข้าร่วมในการรบที่เมืองนาจีฟ ซึ่งกองพันที่ 4 ของกรม 227 ได้สูญเสียเฮลิคอปเตอร์แบบ AH-64D Apache ในระหว่างการปฏิบัติการ และอีก1สัปดาห์ต่อมากองพันที่ 1 ของกรม 227 ก็ต้องเสียเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ไปอีก1ลำ กองพลน้อยดังกล่าว จบภารกิจในอิรักช่วงเดือนมิถุนายน ค.ศ. 2011 พร้อมกับเคลื่อนกำลังเข้าสู่ประเทศอัฟกานิสถาน และปฏิบัติการอยู่ที่นั่นจนถึงปี 2012 มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจของกองพลน้อยส่งทางอากาศที่ 1 คือในวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2007 เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์แบบ AH-64 Apache ของหน่วย ได้ทำการลาดตระเวนทางอากาศเหนือท้องถนนในกรุงแบกแดด และพบผู้ต้องสงสัย 2 คนติดอาวุธ และมีบุคคลอื่นรายรอบอยู่อีก 10 คน ซึ่งไม่ได้ติดอาวุธแต่อย่างใด แต่นักบินกลับรายงานว่าบุคคลทั้ง 12 คนติดอาวุธทั้งหมด และทำการโจมตีด้วยการระดมยิงเข้าใส่กลุ่มคนดังกล่าว รวมทั้งยังมีรถกระบะอีก1คันถูกยิง ภายหลังพบว่าการโจมตีดังกล่าวเป็นความผิดพลาด ส่งผลให้ประชาชน 12 คนเสียชีวิต ในจำนวนนี้มีผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวรอยเตอร์ คือนายนัวเอลดิน และคนขับรถของเขา นอกจากนี้ยังมีเด็กอีก2คนได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกด้วย การโจมตีดังกล่าวได้รับการรายงานโดยสื่อมวลชนทั่วโลก และมีการนำวิดีโอเทปของห้องนักบิน ซึ่งมีความยาว 39 นาที ออกเผยแพร่ในปี 2010 แสดงให้เห็นถึงนักบินตัดสินใจผิดพลาดในการโจมตี ก่อนที่จะบินหวนกลับมาโจมตีซ้ำในระหว่างที่มีคนพยายามเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ นี่ก็คือเรื่องราวโดยย่อของหน่วยทหารม้าส่งทางอากาศของสหรัฐอเมริกา ที่เข้าปฏิบัติภารกิจในสมรภูมิต่างๆ ตั้งแต่เวียดนามมาจนถึงอิรัก ไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าหน่วยทหารม้าส่งทางอากาศ นับเป็นหน่วยรบที่มีความสำคัญอย่างมาก ในการส่งกำลังทหารเข้าโจมตีและยึดที่หมาย ประกอบด้วยการสนับสนุนทางอากาศ เชื่อว่าในอนาคต หน่วยทหารม้าส่งทางอากาศ จะได้รับการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์ ให้มีขีดความสามารถในการทำลายล้างสูงขึ้นกว่าที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนครับ